بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับวันนี้มาพบกับรายการอัลหะดีษนะครับ เป็นหะดีษบทที่หกนะครับในคาบที่สามนะครับใช้เวลากับพี่น้องมากนิดหนึ่งนะครับต้องขอมาอัพด้วยเพราะว่ามีเนื้อหาสาระอีกหลายเรื่องทีเดียวนะครับที่จะต้องพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจเพราะว่ามีตัวอย่างในอดีตด้วยนะครับที่ผมจะต้องพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของหะดีษบทนี้นะครับผมจะอ่านทบทวนอีกสักครั้งนะครับเพื่อให้เป็นบทเรียนต่อเนื่องของเรานะครับจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ซามิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบูฮุวะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตะตุมฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีมันกานะกับละกุมกัษเราะตุมะซาอิลิฮิมวะคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิมรอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิมุน จากท่านอบีฮุรอยเราะห์นั้นได้เล่าว่าฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ฉันนั้นได้สั่งห้ามพวกท่านพวกท่านทั้งหลายจงละเว้นเถิดและสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ฉันนั้นได้สั่งใช้พวกท่านพวกท่านนั้นจงปฏิบัติให้สุดความสามารถของพวกท่านเท่าที่ท่านนั้นมีความสามารถจะปฏิบัติได้เพราะแท้จริงสิ่งที่ถือได้ว่าทำให้คนรุ่นก่อนก่อนมาก่อนหน้าพวกท่านเนี่ยได้พินาศมาแล้วนั่นก็คือเขานั้นซักไซ้หรือว่าสอบถามนะครับกับมากจนเกินไปและเขานั้นได้ขัดแย้งนะครับกับบรรดาอัมบิยะหรือบรรดานบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหะดีษที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ หะดีษบทนี้นะครับผมได้พูดมาถึงเรื่องราวของสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้สั่งใช้ในทิ้งท้ายในครั้งที่แล้วนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ทรงบอกว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูนะครับนั่นก็คือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่รอซูลของพวกท่านนั้นได้นำมาให้กับพวกท่านพวกท่านจงปฏิบัติตามเถิดและสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านนบีนั้นได้สั่งห้ามไว้ท่านจงงดเถิดจงละทิ้งเถิดนี่ก็คือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับการมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีนั้นได้บอกนะครับว่าคำสั่งใช้เนี่ยนะครับให้ท่านนั้นปฏิบัติตามให้สุดความสามารถของพวกท่านแสดงว่า คำสั่งใช้มีทั้งสิ่งที่นักวิชาการก็ได้แบ่งออกเป็นหลายอย่างนะครับเหมือนดังเช่นคำสั่งห้ามคำสั่งห้ามนั้นมีทั้งที่เป็นวาญิบวาญิบแปลว่าอะไรครับวาญิบต้องทิ้งเหมือนกับที่ผมบอกกับพี่น้องเรื่องของซีนาเรื่องของเหล้าเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของการเอ่อเอ่อเรียกว่าอกตัญญูต่อพ่อแม่ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นคำสั่งห้ามให้ละทิ้งจำเป็นต้องละทิ้งใครปฏิบัติถือเป็นโทษใหญ่เป็นบาปใหญ่ คำสั่งห้ามในเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านักวิชาการมาดูมาประมวลจากหะดีษของท่านนบีแล้วเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นแค่มักรุฮ์เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้ละทิ้งใครละทิ้งก็จะได้ผลบุญแต่ถ้าหากปฏิบัติก็ไม่ได้เกิดโทษแต่อย่างใดนะครับก็ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำหนักที่นักวิชาการนั้นได้ให้ไว้เช่นเดียวกันนะครับ ในท่อนที่สองในหะดีษบทนี้ท่านนบีนั้นได้บอกว่าและคำสั่งใช้เนี่ยให้ท่านปฏิบัติให้สุดความสามารถของพวกท่านหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับมีเป็นมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นภาพให้ชัดเจนว่าอย่างไรก็ดีคำสั่งใช้เนี่ยถือได้ว่ามีทั้งที่เป็นวาญิบเช่นเรื่องของการละหมาดท่านนบีได้พูดครั้งหนึ่งนะครับในหะดีษที่พี่น้องได้ยินได้ฟังจากผู้รู้นักวิชาการเช่นเดียวกันท่านนบีว่าซัลลิกออิมันวะอิลลัมยัสตะติฟะกาอิดันวะอิลลัมยัสตะติฟะอะลัยกะบินจัมเอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีนั้นได้กล่าวว่านะครับว่าท่านจงละหมาด ในสภาพที่ท่านยืนตรงนะครับยืนละหมาดในสภาพที่ยืนถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะยืนได้ต้องละหมาดแต่อย่างไรต้องละหมาดทิ้งละหมาดไม่ได้นะครับทิ้งละหมาดเป็นบาปใหญ่นะครับหากว่าท่านไม่สามารถที่จะยืนได้แต่ต้องละหมาดอยู่นะครับไม่สามารถที่จะยืนได้ก็ให้นั่ง นะครับก็ให้นั่งท่านนบีบอกว่าหากว่าท่านไม่สามารถยืนนั่งได้ก็ให้นอนตะแคงข้างนี่ก็คือเรื่องราวของการละหมาดถามว่าต้องละหมาดไหมต้องละหมาดแต่อยู่ในสภาพใดแล้วแต่ความสามารถของเราเราอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์การละหมาดที่ถือเป็นเงื่อนไขของการละหมาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของเราเช่นจำเป็นจะต้องมีตอฮาเราะห์ก็คือการอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ที่ท่านนบีใช้เมื่อมีน้ำครบถ้วนสมบูรณ์เราไม่ได้มีอุปสรรคในการใช้น้ำแต่อย่างใดต้องอาบน้ำละหมาดก่อนที่เราจะละหมาดเราไม่สามารถอาบน้ำละหมาดได้ทำอย่างไรล่ะครับพี่น้อง ศาสนาให้ทางออกทำอย่างไรด้วยกับการตะยัมมุมการตะยัมมุมเป็นการทดแทนในการอาบน้ำละหมาดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอ่อเราอาจจะใส่เฝือกใส่อะไรก็แล้วแต่โดยที่อวัยวะที่ถือว่าเป็นฟัรดูที่เราจำเป็นจะต้องล้างเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้ตามคำสั่งของแพทย์อาจจะทำให้เกิดแผลอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อต่างๆนานาเพราะฉะนั้นตรงนี้อิสลามก็ถอยจากการอาบน้ำละหมาดมาสู่การใช้ฝุ่นแทนน้ำด้วยกับการตะยัมมุม นะครับการใช้ฝุ่นแทนน้ำด้วยกับการตะยัมมุมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่รุกซะห์ที่อนุญาตโดยปกติการละหมาดถือว่าจำเป็นการเดินทางในขณะที่เรานั้น ใน ในเวลาของการละหมาดก็เช่นเดียวกันจากสี่ สี่รอกสี่รอกะอัตเนี่ยมาเสือเหลือสองรอกะอัตแล้วก็สามารถย่อได้แล้วก็รวมได้นี่ก็คือรุกซะห์ต่างๆนะครับในเรื่องราวของการละหมาดเพราะฉะนั้นให้ปฏิบัติให้สุดความสามารถของเรานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ท่านนบีนั้นได้บอกกล่าวให้กับเรานะครับในอายะอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุมให้ท่านทั้งหลายนั้นยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สุดความสามารถของเราให้เต็มความสามารถของเรานะครับอันนี้ก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็ตัวอย่างของการละหมาดพี่น้องก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ในท่อนต่อไปนะครับท่านนบีนั้นได้บอกต่อว่าฟาอินนะมาอะฮละกัลลซีมันกานะกับละกุมบุคคลที่มาก่อนหน้าพวกเราเนี่ยเขาได้พินาศไปแล้วเหตุผลในคำพินาศของเขาล่ะครับพี่น้องกัสรอตุมาซาอิลิฮิมเขานั้นได้ถามซักไซไล่เลียงมากจนเกินไปคำว่าถามไม่ได้ถามธรรมดาเพราะคำถามโดยทั่วไปเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตในคำถามและเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นส่งเสริมครั้งหนึ่งซอฮาบะห์คนหนึ่งเดินทางออกไปพร้อมกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อีกหลายคน นะครับท่านนบีซอฮาบะห์คนนี้เนี่ยปรากฏว่า ศีรษะฉีกศีรษะแตกนี่นะครับปรากฏว่ามีญะนาบะห์ขึ้นมามีตัวเปื้อนขึ้นมานะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับมีญะนาบะห์นะครับก็ไปถามซอฮาบะห์ที่อาวุโสกว่าที่มีความรู้มากกว่าบอกว่าในสภาพชั้นแบบเนี้ยชั้นหัวฉีกหัวแตกขนาดเนี้ยนะครับแผลก็เวอะหวะขนาดเนี้ยฉันขอใช้รุกซอขอใช้ข้อผ่อนผันในเรื่องของการใช้การตะยัมมุมได้ไหมใช้ฝุ่นแทนน้ำได้ไหม นะครับซอฮาบะห์กลุ่มนั้นก็พิจารณากันบอกกันเอ๊ะฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอุปสรรคนะท่านยังไงต้องอาบน้ำยานาบะห์ต้องอาบน้ำอัลกุสปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่านนั้นก็นำเอาฟัตวาของซอฮาบะห์คนกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับไปปฏิบัติปรากฏพอปฏิบัติก็เสียชีวิต เรื่องราวก็ถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็บอกแล้วก็ตำหนิซอฮาบะห์กลุ่มนั้นนะครับที่ฟัตวาออกไปแบบนั้นและท่านนบีบอกว่าสิ่งที่จะละลายความไม่รู้ทั้งหลายเนี่ยอันเนื่องมาจากว่าจะต้องถาม ไม่รู้เนี่ยต้องถามนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ถือว่าเป็นแบบฉบับของเราว่าเรื่องคำถามนั้นเป็นเรื่องอนุญาตแต่ถามเนี่ยต้องถามให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ถามแล้วให้คนตีกันไม่ได้ถามแล้วให้คนทะเลาะกันถามยุยงส่งเสริมถามเพื่อที่จะเลี่ยงหลักการเหมือนดังเช่นบันิอิสราเอลที่ถามท่านนบีมูซาถามว่าท่านอัลลอฮฺซุบฮานมีคนเสียชีวิต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่มาที่ไปของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ยนะครับถามอะไรครับพี่น้องท่านนบีมูซาก็บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้พวกท่านให้เชือดวัว นะครับและนำส่วนหนึ่งส่วนใดมาตีที่คนตายคนตายจะฟื้นมาแล้วก็บอกว่าใครเป็นคนเป็นคนฆ่า บันิอิสราเอลเนี่ยซักไซไล่เลียงจนกระทั่งว่าในท้ายอายะบอกว่าวะกาดูยาฟาลูนจนกระทั่งว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยเกือบจะปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้วถามว่าวัวสีอะไรงัวผิวพรรณอย่างไรงัวอายุเท่าไรงัวอย่างนั้นงัวอย่างนี้จนกระทั่งว่าจะหางัวชนิดดังกล่าวที่เขาถามไปถามมาเนี่ยจนกระทั่งว่าหาไม่ได้เลยเนี่ยก็คือคำถามที่ต้องห้ามนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้คำถามนั้นจะต้องยังประโยชน์คำถามนั้นถามด้วยความบริสุทธิ์ใจคำถามเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเราเป็นประโยชน์กับคนอื่นคำถามเนี่ยไม่ได้ถามแบบตีรวนหรือไม่ได้ถามให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งในในสังคมของเราหรือคำถามที่ทำให้คนตีกันให้คนทะเลาะกันไอ้คำถามแบบนี้นะครับเป็นคำถามของพวกบันิอิสราเอลที่พินาศกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงในคำถามลักษณะแบบนี้นะครับเราในฐานะคนเรียนคนรู้กันเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องรู้ทันบนคำถามเช่นเดียวกันจะตอบหรือไม่ตอบเนี่ยอันนั้นเราก็เป็นวิววินิจารณาของคนที่เป็นคนรู้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่มากมายนะครับที่ไม่เกิดประโยชน์ในสังคมของเราก็เยอะแยะและคำถามหลายมากมายจำนวนมากที่มีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลบางทีไม่มีประโยชน์กับเรานะครับแต่ไปมีประโยชน์กับคนอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ได้ผลบุญในคำถามดังกล่าวนั้นด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้น ในตัวอย่างของคำถามที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนะครับเช่นคำถามในเรื่องของอัลลอฮ์นะครับท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยได้ถูกถามนะครับชายคนหนึ่งเนี่ยถามในเรื่องการประทับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์เนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์อัลเราะห์มานุอะลันอัชชิสตะวาอันนี้เป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์ คนคนหนึ่งจึงถามอิหม่ามมาลิกในยุคของท่านอิหม่ามมาลิกอัสลับอัสซอละห์เนี่ยถามว่านั่งบนบัลลังก์นั่งยังไงอัลลอฮ์นั่งยังไง อิหม่ามมาลิกก็เลยตอบชายคนนั้นนะครับว่าคำถามแบบนี้มันไม่มีประโยชน์ตอบว่ายังไงรู้ไหมครับอิหม่ามมาลิกบอกว่าอันไกฟุม อันอิสติวะอุมาอาลูมการนั่งเนี่ยเป็นที่รู้จัก นั่งยังไงเนี่ยเป็นที่รู้ ไม่รู้นั่งยังไงอัลลอฮ์นั่งอย่างไรแต่เป็นที่รู้เป็นความเหมาะสมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวัลไกฟะมัจฮูลส่วนนั่งอย่างไรเอาก้นนั่งเหมือนกับมนุษย์นั่งอันนั้นไกฟะมัจฮูลไม่มีใครรู้นั่งอย่างไร เรือนร่างสรีระของอัลลอฮ์เป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ นะครับวัลไกฟะมัจฮูล วัส วัลอีมานุบิฮิวาจิบุนและอีหม่านในการนั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการประทับบนอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถือว่าจำเป็นจะต้องอีหม่านจำเป็นจะต้องอีหม่านว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประทับบนอารัชของพระองค์ส่วนนั่งอย่างไรไม่รู้นั่งแบบไหนเอาเอามือเอามือเท้าสองข้างหรือเปล่าเอาอย่างนั้นเอาไม่มีมีใครรู้ นะครับเป็นคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกว่าพระองค์ทรงนั่งคือนั่งพระองค์ทรงประทับคือประทับเท่านั้นเองเขาเข้าใจกันมาตั้งแต่ยุคในสมัยของท่านนบียุคซอฮาบะห์ยุคของซะลัฟไม่มีใครถามส่วนคนถามเนี่ยท่านท่านอิหม่ามมาลิกบอกวัสซุอาลูอันฮุบิดอะตุนคำถามเนี่ยเป็นบิดอะห์เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้เป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องจอมปลอมเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้นะครับจึงอยากจะให้เราทุกคนได้ระมัดระวังนะครับส่วนเรื่องคำถามที่ถือว่าเป็นประโยชน์ท่านนบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสว่าฟัสอาลูอันฟัสอาลูอะฮลัซซิกรอินกุนตุมลาตะอะละมูนท่านทั้งหลายนั้นจงถามผู้รู้เถิด นะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยถามเถิดอินกุนตุมลาตะละมูนหากท่านทั้งหลายนั้นไม่รู้ผมบอกไปแล้วนะครับคำถามไม่มีประโยชน์เป็นคำถามแบบใดคำถามตีรวนคำถามซักไซ้ไล่เลียงคำถามมากจนเกินเหตุถามหาแง่หามุมหาช่องว่างหาช่องอะไรที่ลอดออกไปเหมือนกับไอ้คนที่วางคนกฎหมดกฎหมายบ้านเราเนี่ยนะครับ เวลามีช่องโหว่ก็หาช่องโหว่เข้าไปอะไรประมาณนี้พวกนี้มีเจตนามีเจตจำนงที่ไม่ดีไม่งามทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องประการสุดท้ายนะครับในหะดีษของท่านนบีเช่นเดียวกันนะครับท่านนบีก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาทั้งหลายนั้นพินาศนั่นก็คือวัคติลาฟุฮุมอาลาอัมบียาอิฮิมและการที่เขานั้นขัดแย้งกับเหล่าบรรดานาบีของพวกเขาไม่เชื่อฟังเหล่าบรรดานาบีของพวกเขาตัวอย่างก็เห็นชัดเจนนะครับกับกลุ่มที่มาก่อนหน้าเราไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเรื่อยมาจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้พูดถึงท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับวะกอลนูฮุรร็อบบิอินนะฮุมอะซอนีวัตตะบะอูมันลัมยะซิดมาละฮูวะวะละดะฮูอิลลาคอซารอความว่านะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสว่าและนูฮ์นั้นได้กล่าวต่อพระผู้อภิบาลของเขานะครับก็คือโอ้พระผู้อภิบาลของฉันเอ๋ยแท้จริงพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ฝ่าฝืนฉันไม่เชื่อฟังคำสั่งของฉันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งดังกล่าวก็ไม่ไม่ทำให้เป็นการเพิ่มเติมขออย่าให้พระองค์นั้นได้เพิ่มให้เขานั้นมีทรัพย์สินเพิ่มให้ได้เอ่อเอ่อเรียกว่าลูกหลานของเขานั้นได้เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากมันจะเป็นแค่ความหายนะหรือความขาดทุนเท่านั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนนะครับต่อท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมากมายนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ หวังดีกับเรื่องของศาสนาโดยที่ไม่มีตัวบทไม่มีหลักฐานก็เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของคำสั่งเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องห้ามทั้งสิ้นชายคนหนึ่งมาหาท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่าจะขอครองอิหรอมจากมัสยิดของท่านนบีไปเลยได้ไหมไม่ต้องครองอิหรอมที่มีกอดท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่าเนี่ยเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งแล้วนะนะครับทำไมอ่ะเพราะนบีสอนให้ไปครองอิหรอมจะไปทำอุมเราะห์ทำฮัจญ์เนี่ยที่มีกอดนะครับเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยอยากจะได้ความดีเพิ่มเลยมาครองอิหรอมที่มัสที่มัสยิดของท่านนบีท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่ากระทำแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีและเกรงว่าจะเกิดการ จะเกิดการลงโทษในการฝ่าฝืนในคำสั่งของท่านนบีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ชัดเจนพี่น้องก็คงได้ยินได้ฟังเรื่องนี้กันอยู่อย่างบ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้ก็ให้ข้อมูลให้สาระกับพี่น้องหลายเรื่องด้วยกันนะครับก็ในสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับในเรื่องราวสิ่งที่เรานั้นได้รับจากหะดีษบทนี้นะครับอิหม่ามนาวาวีนะครับได้พูดว่าซารูในหะดีษของท่านนบีในที่เป็นสาเหตุของหะดีษบทนี้นะครับท่าน อิหม่ามนาวีได้บอกว่าที่ท่านนบีบอกว่าซารูนีมาตะรักตุกุมอันนี้ไม่มีในบทเรียนของเรานะครับเป็นหะดีษเสริมที่ผมบอกว่าเป็นที่มาที่ไปของหะดีษบทนี้นั่นก็คือท่านนบีบอกว่าให้ปล่อยให้ทิ้งนะครับพวกท่านทั้งหลายทิ้ง ปล่อยเถอะในสิ่งที่ฉันนั้นไม่ได้พูดถึงไม่ได้ไม่ไม่ได้อธิบายถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องซักไซ้ไล่เลียงให้มากนะครับนี่ก็เป็นหลักฐานนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเรื่องของศาสนาเนี่ยให้เรานั้นปฏิบัติตามนัยยะตามฮูกลมของศาสนาที่ท่านนบีนั้นได้บอกไว้ให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอื่นๆที่ไม่มีในศาสนาไม่มีได้มีบอกไว้เนี่ยแน่นอนอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่เอาโทษกับเราอย่างแน่นอนนะครับเหมือนดังเช่นคำถามก็ถามในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่จะเกิด มักเกิดผลกับตัวเรากับสังคมของเรานะครับท่านอิหม่ามฮาฟิซอันอัสกอลานีนะครับอิบนุฮะญัรก็ได้บอกเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าหะดีษบทนี้ก็ได้ชี้ได้บ่งบอกถึงว่าอะไรครับว่าให้เรานั้นปฏิบัติในสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นจะต้องปฏิบัติในขณะนั้นเนี่ยก็ควรจะปฏิบัติไม่ใช่มัวแต่ประวิงเวลาถามนู่นถามนี่ถามนั่นแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ถามในลักษณะเจตนาไม่ดีเนี่ยก็คือคนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถามได้แต่จะให้มีประโยชน์ให้เกิดมรรคเกิดผลพิจารณาบนคำถามของตัวเอง ตรวจสอบเจตนาของตัวเองว่าสิ่งที่ฉันได้ถามเนี่ยถามเพื่ออะไรถามเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวฉันไหมกับสังคมของฉันไหมหรือถามเพื่อที่จะให้แทงกันไปแทงกันมาทิ่มกันไปทิ่มกันมาต่างๆนานาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ทั้งสิ้นแล้วก็อาจจะไปเกิดโทษและทำให้ประชาชาติอุมมะห์ของเราเนี่ยนะครับเกิดความหายนะในภาพรวมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเป็นสาเหตุในเรื่องลักษณะแบบนี้ นักวิชาการได้พูดเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าถือได้ว่าเป็นวาญิบนะครับเป็นเป็นความจำเป็นสำหรับบุคคลที่มีความสามารถเนี่ยนะครับในชีวิตในครั้งหนึ่งต้องไปทำฮัจญ์และไปทำอุมเราะห์นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตอันนี้เป็นอิจมะของบรรดาผู้รู้นักวิชาการนะครับก็ในเรื่องของการทำฮัจญ์พี่น้องก็รู้อยู่แล้วเรื่องของการทำอุมเราะห์ก็มีบรรดา ผู้รู้นักวิชาการก็ให้ข้อคิดให้ข้อเตือนใจบ้างถ้าหากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นการพ้นวาญิบต่างๆนานาเหล่านี้ไปนะครับอินชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นภาพรวมของหะดีษบทนี้มีเนื้อหานัยยะอะไรอีกมากมายนะครับที่พี่น้องหาข้อมูลหาความรู้ต่อได้นะครับและต่อยอดกับความรู้ของหะดีษบทนี้ได้อินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่นะครับในหะดีษบทต่อไปนะครับก็คือหะดีษบทที่เจ็ดนะครับซึ่งก็ถือว่า ใกล้เข้ามาเรื่อยๆในการเรียนรู้ของเรานะครับเพื่อให้เราทุกคนนั้นได้เข้าใจในเนื้อหาสาระในเรื่องราวหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่ผมนำเสนอแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยนะครับพี่น้องถือได้ว่าเป็นอุซูลเป็นรากฐานของศาสนาทั้งหมดเลยเป็นเรื่องที่พี่น้องนั้นจำเป็นจะต้องรู้จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจและก็ต่อยอดบนความรู้ในเนื้อหาสาระของหะดีษบทนั้นๆต่อไปอินชาอัลลอฮ์อันนี้คือเป้าหมายของการ ทำรายการแล้วก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามกันต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮุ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